เรื่องนี้ทางกกพนะกรมการกิจการกำกับกิจการพลังงานเป็นผู้ดำเนินการนะครับแต่กระทรวงพลังงานเองก็ ติดตามอยู่นะครับปัญหาก็คือว่ารายละเอียดเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาการตีความไม่ค่อยเหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องของพรบร่วมทุน เพื่อให้ความมั่นใจ นะครับก็จะมีการให้ยื่น เอกสารเพิ่มเติมนะ ทั้งคนที่จับฉลากรอบแรกที่ไม่ใช่ประกาศรอบแรกไม่ได้ด้วยให้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมภายในวันที่ 25 ธันวาคมนะ จากนั้นกกพก็จะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบรายละเอียดใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้เกิดความมั่นใจไม่อยากให้เลื่อนบ่อย ก็คงจะประมาณสักมกราคงจะประกาศอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ไม่เกิดความผิดพลาดว่าจับฉลากมาแล้วเนี่ย เมื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ไม่ได้อีกมันก็จะมีปัญหาว่าอุตส่าห์จับฉลากได้แล้วพอถึงเวลาจะดำเนินการ ไม่ได้ก็คือให้ตรวจสอบคุณสมบัติเพิ่มเติมให้ละเอียดนะ เดิมเขาตรวจสอบขั้นต้นก่อนผมเลยบอกตรวจสอบละเอียดดีกว่าให้มันจบไปเลย ถ้าผ่านแล้วน่าจะมีโอกาสได้มากกว่าไม่ใช่จับฉลากไปแล้ว ก็มีโอกาสไม่ได้อีกมันก็กลายเป็นความรู้สึกมันไม่ดีหรอกนะก็เลยให้ดำเนินการให้มันชัดเจนก่อนที่จะมีการจับฉลากก็แค่นั้นเองนะก็คงไม่มีปัญหาอื่นแค่นั้นก็ประเด็นพรบร่วมทุนเนี่ยบางทีตีความไง บางทีที่ดินของทางราชการใช่ไหมให้เอกชนมาก่อสร้างมันเป็นการร่วมทุนหรือเปล่า นะตรงนี้มันเป็นการตีความก็จะเชิญกระทรวงการคลัง นะจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขามาช่วยดูแล้วมันเป็นยังไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกกพแค่ ให้คนมายื่นเนี่ยติ๊กว่าเข้าพรบร่วมทุนหรือไม่ ถ้าเขาติ๊กว่าไม่ก็ผ่านเลยอย่างเงี้ย มันก็ดูง่ายไปแต่ถ้าติ๊กว่าเข้าพรบร่วมทุนก็มาดูรายละเอียด ตรงนี้มันเป็นการผมว่ามันดูเป็นการตรวจสอบง่ายไปหน่อยคือให้คนมายื่นเนี่ยติ๊กเองผมว่ามันค่อนข้างจะ อันตรายเพราะว่าถ้าเกิดผ่านไปแล้วไปจับฉลากได้เดี๋ยวเขาก็จะอ้างว่าอ้าวจับฉลากได้แล้วมาตกรอบสอง มันก็จะดูไม่ดีก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรฮะ